ก็เป็นเวลากว่าปีกว่าแล้วนะครับที่ผมไม่ได้แตะต้อง Squad แม้แต่เกมเดียวนะครับคลิปนี้เราจะกลับมาเล่น Squad นะครับเกมที่เรารักเหมือนเดิมนะทุกคนเป็นหนึ่งในเกมที่ผมเล่นนานมากที่สุดใน Steam นะครับเกือบ 1,000 ชั่วโมงเลยนะทุกคนเป็นเกมแรกและเกมเดียวนะครับที่ถึง 500 ชั่วโมงนะทุกคนสำหรับเจ้า Squad นี่นะเพราะว่าผมชอบเล่น มากๆเลยนะครับโอเคคลิปนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay กันดีกว่านะครับเป็น gameplay เกมที่2ที่ผมอัดมานะเกมแรกไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับเกม2ผมรู้สึกว่าโอเคสนุกมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตาที่2แล้วทุกคน texture ยังไม่โหลดเลยนะครับแล้วก็มุมตั้งครับเราเหี้ยมากเหมือนอยู่ในกลางแอ่งนะครับถ้ามันยิงมาเราไม่น่าจะรอดโอ้ย texture ไม่โหลดมันเป็นเพราะอะไรโอ้ย shit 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 โอ้โหใครมันสรรหาตั้ง hub ตรงนี้วะใครสั่งใครสอนให้มาตั้ง hub ตรงนี้เนี่ย โอ้โหดงกระสุนทุกคนเดี๋ยวเรานอนเป็นหนอนดีกว่านะครับ โอ้ texture ยังไม่โหลดเลยทุกคน โอเค texture โหลดแล้วด่านนี้ไม่เคยเล่นว่ะทุกคน ด่านนี้ไม่เคยจับต้องเลย ตรงนั้นมีหนึ่งตัวนะครับเนี่ยดาวแล้วแหละ เอ้า ทุกคนทีมคิวไอสัตว์จะรั่วเมื่อกี้มันไม่ใช่เพื่อนเรานะแต่ผมจัดเพื่อนเราไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ยืนบังลายนะครับ ดาวโอ้โหโคตรปิงเลยทุกคน ยิงไม่ตายนะครับ1แม็ก2ศพสุดยอดระดับพระการ เสียงรถอะไรวะรถถังแน่เลย ดูทรงแล้ว ตรงนั้นมีเหรอ ไม่รู้นะผมยิงอัดไปก่อนนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นะครับ ยิงได้ยิงนะครับ เดี๋ยวไม่มีโอกาสยิงนะทุกคนเราเช็คไปสัก3นัดก็พอนะครับ ยิงตามเสียงนะทุกคน โหปิงมากเลยอะ โอเค ผมเห็น ดาว เราต้องยิงตรงนั้นทุกคน เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกระสุนก่อนเราจะยิงไปตรงก้อนหินข้างหน้านะครับที่เรายิงดาวเมื่อกี้ น่าจะมีเพื่อนมันอีกนะ เอ๊ะ แถวนี้ อ๋อโอเคเพื่อนเรา ตรงนั้นมี ผมเห็นอะไรเคลื่อนไหวไม่รู้ แล้วก็มีควันกระสุนด้วย ยิงไป น่าใช่นะทุกคน โอเค ส่องดูก่อน <laughs> ไอ้ตัดกูนึกว่าเพื่อน <laughs> แม่งเดินด้วยทุกคนผมคิดว่าเป็นเพื่อนเราที่มันอยู่ตรงนี้ไอสัตว์จริงๆไม่ใช่ แล้วผมไม่รู้จักชุดมันน่ะไม่เคยเห็นชุดมันเลยเว้ยผมไม่เคยเล่นแต่1 ปีที่แล้วอ่ะนาวิกโยธินมันชุดเนี้ยผมไม่รู้เลย สัตว์เอ้ยจะจูบกันอยู่แล้ว
Enemy on you or
It's to the west on the
โอ้เพื่อนเรายิงโดนเต็มๆเลยวะ แต่ไม่น่ามีกระสุนต่อแล้วมันน่าจะถอยไปแล้วมันเห็นเรานะครับ ถอยก่อน เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเรามีแค่ปืนกลเฮ้ยตรงนั้นมี โอ้ย ขนาดนี้เลยเหรอกูไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว กูอยู่ก็เหี้ยแล้ว กูอยู่ก็แตกอ่ะ อะไรไปสู้อ่ะ กูเจียมตัวนะ ผมว่าน่าจะมีอยู่ฝ่ายตรงข้ามหรอ อ๋อในจุดมันเข้าไปยึดในจุดแล้ว
They're capping.
แม่งเอ้ย มันเห็นเหรอวะ ทุกคนมันเห็น เรายิงไปก่อน ยิงสโมกไปก่อนนะ ครับ
Yeah, enemy tank tracked.
โอเคผมเห็นวิถีกระสุนแล้ว
Enemy tank is tracked.
โอเค
Nice.
เรากันได้นะครับเราจะ ยิงสโมกไปทางนั้นเดี๋ยวขอสโมก ไว้สำรองดีกว่าวะ ทุกคน คือผมไม่วิ่งเพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปนะครับเรามีโอกาสที่จะโดนยิงสูงมากฉะนั้นเราจะค่อยๆคลานเข้าไปนะทุกคนดูตอนนี้เราโดนยึดนะครับ เราจะไม่รีบร้อนนะครับเราจะรักษาชีวิตตัวเอง ให้อยู่นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับจะได้เกิดประโยชน์ สูงสุดนะทุกคนไม่ใช่วิ่งเข้าไปทะเลทะล่าให้โดนยิงแล้วก็ไร้ประโยชน์ ผมมันยิงมาจากด้านขวาวะไอสัตว์เพิ่งพูดไป เราไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าตรงที่เราเล่นอะทุกคนโล่งมากนะครับเราไม่มีทางเลือกที่จะเล่นเลยนะ ศัตรูเริ่มผ่านมาทางนี้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมจะโฮ ฝั่งนี้ไว้นะครับถ้าเป็นไปได้นะเราจะสกัดจากฝั่งนี้ไปเลย อ้าวมีชั้นสองเหรอก็ไม่บอก ชั้นสองมีที่ยิงวะ ชั้นสองไม่มีมุมเลย ทุกคนผมเห็นอะไรวิ่งผ่านแถวนี้นะครับ Guy I see something southwest โอเคเราบอกเพื่อนเลยว่าเราเห็นอะไรบางอย่างนะครับซาเวต เรียบร้อยเพื่อนกู รับตีน แทนกูนะ
Кто откуда?
Squad lead, I'm pretty sure they're coming from the west now.
Не знаю.
They
Right.
โอ้โหมันยิงจากไหนวะแม่ ง
I see it.
เสียเปรียบจัดเลยทุกคนมันทางป่า
West.
Yeah, we're coming.
Enemy on move mark.
Противник на 315. Двое. Трое.
โอเค
Saw one dude.
เพื่อนเราปะวะ
Насколько прятал?
โอเคเพื่อนเรา
На... Ну, блядь.
Может, спину сейчас?
Бля, стреляют, стреляют, стреляют.
ป่าด้านซ้ายมือเรามีนะครับแต่เราไม่สามารถทำ อะไรได้ทุกคน
Сейчас я почти поднял.
เพราะว่าบ้านข้างหน้าเนี่ย
А по-моему, в доме в этом левом.
เราก็มี
Там что-то через текстурку видел. Да, там что-то в доме.
Да.
Видите, там
เราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะรอมันโผล่มาเดี๋ยวผมจะลองยิงระเบิดอัดบ้านหลังนั้นดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ
Ебать, я в текстуру застрял.
นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงอัดดูทุกคน
Бля, жиза.
อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟรัสเซียนะเขาเลยพูดเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟรัสเซียเซิร์ฟยูเครนนะครับเขาเลยพูดอย่างนี้
Можно воспользоваться моментом.
I think they're in the white building.
ตกใจหมดไอสัตว์กูนึกว่า ใคร
No, they're also close.
Еще один возле дома бегает.
Enemy move mark. Behind the orange building.
Пидорас.
มุมนี้แย่มากทุกคน ไม่เห็นอะไรเลย ระวังมันแม่งโผล่เข้ามาเหมือนกัน แต่ผมจะ
They're close.
ส่องมุมนี้ไว้นะครับ ไม่ตายวะเรายิงโดนนะเมื่อกี้เลือดกระเซ็นด้วยมันไม่ตาย กระตุกเป็นช่วงผมโทษทีวะ โอ๊ย มันเห็นผมมันเห็นผม ผมเห็นมันแล้วผมเห็นมันช้ากว่ามันยิงผมก่อน ถ้าเราโฮบ้านหลังนี้ได้แล้วก็ยิงต่อศัตรูไปเรื่อยผมว่า เราโอเคเลย
Yo, Big B, arrest me.
เราต้องยึดตรงนี้ให้ได้ โอเคเพื่อนเรามา
Можно
มันเข้ามาวะ
Thanks, mate.
มุมเหี้ยมากบันไดบัง มันอยู่ข้างล่างเหรอ นี่ไงผมว่าแล้วทุกคนกระสุนโดนบันไดเต็มๆผมเลยบอกว่ามุมเหี้ยมาก นะครับ มุมนี้แล้วสองมุมนี้อย่างเงี้ย เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าเราจะไม่สุ่มไปชุบเพื่อนเรานะครับเราจะไม่เสี่ยงไปชุบเพื่อนเรามันจะ ไม่โอเคนะ
Move mark.
โผล่เข้ามาแล้ว มันมา
We got enemy vehicle incoming from the west.
อ๋อเพื่อนนึกว่าใครไอสัตว์ medic
Sounds like a tank.
มันมาโอเค reload แล้วน่าจะหาย ห่วงได้นิดนึงนะ
Never mind, it's our own fucking shitty vehicle.
ครับ ทุกคนโอ้ เมื่อกี้ผม โอ้ shit เมื่อกี้ผมห่วงว่ามันจะเข้าหลังนะผมเลยหันดูไม่งั้นผมยิงมันตะ fuck ไม่โผล่ดีกว่า เสี่ยงมาก เราจะไม่โผล่ออกไป แต่ผมอยากลองเสี่ยงดูว่าเรามีมออยู่ แม่งเอ๋ย มันชุบกันอยู่นะครับผมจะเอาเวลานี้พัน bandage ไม่ให้เราเลือดไหลตาย นะแล้วเราก็จะรอดัก ถ้าเป็นไปได้นะ เนี่ยมันผมถึงบอกว่าผมไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปยิงตรงนั้นถ้าเราไม่ชัวร์จริงๆ
Yeah.
กระสุนจะหมดว่ะผมไม่กล้า reload เลย reload ซะหน่อย กระสุนไม่เต็มเราไม่มีแรงยิง What มึง ยิงจากไหนอะ
Enemy vehicle incoming.
เมื่อกี้เราโดนยิงจากไหนไม่รู้นะครับเราแย่เลยอะ
Este paquete.
เอาจริงแย่นะเสียจุดนั้นไปอะเราต้องยึดจุดนั้นคืนให้ได้ถ้าเป็นไปได้มันอยู่ทางไหนวะ น่าจะทางนี้ ผมอยากยึดบ้านหลังเดิมให้ได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะทุกคน อาจจะไม่ใช่บ้านหลังเดิมแต่จะเป็นบริเวณ โทษทีกระตุกบริเวณว่านถุย นะครับเราจะยึดตรงบริเวณของบ้านนะ แต่บ้านนี่แม่งมุม บ้านเรามุมดีมากแต่เสียอย่างเดียวมันไม่มีใครกันข้างหลังให้เรา
Hey, you mind telling someone four not to shoot us?
เราจะสโมก เพื่อวิ่งไปทางนี้ แล้วเราก็จะสโมกเพื่อวิ่งไปทางนี้ ไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าเราจะ ไอ้นี่เคลียร์ โอ้ไม่เข้าไปด้วย ผมอยากยึดให้ได้นะทุกคนผมอยากยึดให้ได้มากๆบ้านหลังนี้ ผมจะเสี่ยงเข้าไปเลยอาจจะโดนยิงตายนะครับแต่ขอเสี่ยงดีกว่า โอเคมีคน เฮ้ยไม่ตาย ทุกคน เห็นปะเมื่อกี้ผมยิงเต็มๆเลยแม่งไม่ตาย เมื่อกี้ยิงเต็มอกเลยครับแต่มันไม่ตายฟาก โอเคทุกคนเราเกิดใหม่แล้วเพื่อนเรายึดบ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ยึดข้างในนะยึดข้างนอกได้ แล้วก็มีรถถังคอย support นะครับเราจะ smoke เพื่อจะ กรุยทางเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะครับ สักลูกหนึ่งก็พอแหละ ไปเพื่อนโอ้โหโอเคมีคนชุบอยู่ ถ้าไม่ใช่ทีมนี้กูไม่เห็นกูวิ่งผ่านไปแหละ วัด เกิดอะไรขึ้น โอเคเคลียร์แล้วทุกคน เช็คกระสุนระเบิด reload ผมระแวงทุกทีเวลามีเสียงแอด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  ไม่ไงไอ้สัส เอ๊ะ ใครวะ ทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นแต่ผมไม่เห็นแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะ น่าเห็นกันปะ น่าจะโดนนะครับมีเสียงร้องน่าจะโดน ไปอีกทีเผื่อไม่ตายไอ้น้อง โอเคน่าจะไอ้ตัวเมื่อกี้เนาะ เช็คบ้านเฮ้ยเพื่อนเราเริ่มเคลียร์แล้วแต่ในป่าด้านซ้ายทางเซาเวสยังมีอยู่นะครับ ผมไม่กล้า ผมไม่อยากเสี่ยงโผล่ไปเซาเวสทุกคน โอ้โหไอสัตว์หลอนเห็นยางรถ
Objective, watch out.
Yeah, enemy artillery.
โอ้ โหมันยิง RPG อัดเลยทุกคน โอ้โหเจ็บอยู่เหมือนกันนะ RPG ก็เจ็บเจ็บมากลูกเดียว มันยิง RPG อัดอีกแล้วทุกคน ผมจะไม่เสี่ยงไปชุบนะครับภาพบั๊ก ผมจะไม่เสี่ยงเข้าไปชุบเด็ดขาด ไม่เห็น infantry บุกมาฝั่งนี้แล้วนะครับทุกคน มันน่าจะบุกมาฝั่งนู้นฝั่งที่เราโฮกันอยู่ตรงนั้นนะครับเหมือนจะมีฮับตรงนี้นะทุกคน เราโฮตรงนี้ก็ดีนะครับโฮตรงนี้ก็ดี เผื่อมันบุกมาอีกฝั่งเราไม่มีคนกันแต่ เราอย่าเบื่อเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ทำไอ้น้อง ฉะนั้นเราจะไปบุกอีกฝั่งไอ้น้องไปเลยเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ <laughs> ทุกคน squad ผมเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มีรถถังของมันใช่ไหมผมดูในแผนที่แล้วไม่น่าใช่ อ่ะโอ้ โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่งแต่ไม่มี damage ครับเราไม่ใช่กระสุนที่มันจะเจาะเกราะ รถฮัมวงฮัมวี่ รถที่มีเกราะหนาๆได้อยู่แล้วทุกคน ยิงไปงั้นแหละเหงา โอ้ยภาพ แตกหมดแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับก็คงประมาณนี้สำหรับ Squad คิดถึงเหลือเกินเดี๋ยวเรากลับมาเล่นบ่อยๆกันดีกว่า
Як завжди,
เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
як завжди, типу, не було боєприпасів в якийсь момент.